อ่ะอ่ะส่งให้พี่แล้วกันครับ
นมเทียน
อ่ะเอาของเทียนนะ
ฮะ
เพราะว่าฮี่เคยมาตรงนี้มันเล่าแล้ว
นมเทียนไม่มีเรื่องเล่าอ่ะ
มีแต่เรื่องเบียร์หรือยังไง
เอาสักนิดนึงอะอะไรก็ได้อะ
อุ้ยเฮ้ย หัวเราะแป๊บ
<laughs> อ่ะไม่มีใคร
อ่า
ไม่มีใครหัวเราะเลยครับ
นี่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 
<laughs>
นี่นี่ซีซีเรียลซีเรียล
ฮ่า
โอ้ซีเรียลนี่นะ
เอเรียล
ซีเรียส
ซีเรียลมีเหรอ ซีเรียลไม่น่ามี
มีเปล่า
มี
เอ้าจริงเหรอ
ใช่
ว่ามาสิ
กาลครั้งหนึ่ง
อ๋
ไหนเห็นไหม
นานมา
อ
ยังยังยัง
แล้ว
เรื่องไม่น่า
ยัง
เดี๋ยวก็ต้องนานมาแล้วแน่เลย
กาลครั้งหนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน
เอาแล้วว่า เตรียมวิ่งอีกแล้ว
มี
เอาต่อดีต่อ
มีโรงเรียนสอนเต้นบัลเล่ต์แห่งหนึ่ง ที่เปิดมาประมาณแบบ มานานแล้วอะประมาณแบบสี่สิบห้าสิบปีแล้ว จะมีนักเรียนไปเรียนใช่ไหมแล้วมันจะมีตู้โชว์ตู้หนึ่งที่มีรองเท้าคู่หนึ่ง เป็นรองเท้าเต้นบัลเล่ต์ สีแดง
อ๋อ
ใช่ แต่ มันมีประวัติรองเท้าคู่เนี้ย
ว่าครับยังไงครับ
ว่าถ้าเกิด ในอดีตอ่ะ เคยมีคนไอ้เจ้าของรองเท้าคู่เนี้ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่ก่อตั้งที่นี่ขึ้นมา เขาเคยสวม และเต้นบัลเล่ต์เรียกว่าเป็นแชมป์ประเทศเลยก็ว่าได้
อืม
แต่มีเหตุการณ์เขาเสียชีวิต
เพราะ
เสียชีวิต เพราะไปแข่งเต้นบัลเล่ต์ระดับประเทศนี่แหละ แต่ว่าเขาเหมือนกับแบบป่วยไม่สบายแต่เขาก็ยังแบบเขารักในการเต้นอ่ะ ใช่ไหม เพราะมันแข่งระดับประเทศอ่ะ เขาฝืนตัวเอง จนแบบฝืนตัวเองฝืนซ้อมฝืนซ้อมเต้นเต้นอยู่เงี้ยทุกวันทุกวัน
อืม
และสุดท้ายก็เสียชีวิตลง เหมือนกับว่า เขามีห่วง
ห่วงที่เป็นฮูลาฮูป
เขาน่าจะอ้วนแหละ
ใช่เขาน่าจะอ้วนแล้วลดหุ่นหน่อยทุย
<laughs> อ่ะอันนี้น่ากลัวไหมเนี่ย
<laughs>
เขาต้องการที่จะแข่งอยู่ใช่ไหม
ใช่เขาต้องการที่จะแข่งแต่เขาไม่มีโอกาสได้แข่งมันทำให้เขามีห่วง ทำให้รองเท้าคู่นั้นน่ะ เหมือนมีคำสาป
อืม
ที่ว่าถ้าเกิดใครใส่รองเท้าสีแดงคู่นั้นน่ะ จะต้องเต้นบัลเล่ต์ จนกว่าชีวิตจะเสียชีวิตลงจนกว่าจะจะจบชีวิตลง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขอ
แล้วเขาให้ไอ้ใส่ด้วยเหรอ
ขออนุญาตขัดครับใช่คู่ที่ที่ใส่มาปะครับ
เฮ้ย
อันนี้ไม่น่ารองเท้าบัลเล่ต์นะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น่าจะรองเท้าเตะบอลแล้ว
อยากอยากอยาก
นั่นแหละซึ่งเนี่ยแหละคือถ้าเกิดใครหยิบมาใส่ มันจะเกิดคำสาปนี้ขึ้น
เฮ้อ จ่างไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกนะ บ้าบอ
ลองใส่เลยไหม ไม่หรอไม่เรื่องอันนี้จริงอันนี้จริงและและทีเนี้ยปกติเรียนบัลเล่ต์มันก็จะมีแต่ผู้หญิงเข้าไปเรียนใช่ไหมส่วนใหญ่อะแล้วเนี้ยผมเองอะผมก็สงสัยไงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเล่าเรื่องเนี้ยแหละเหมือนมีผู้หญิงที่เขาไปเรียนอะแล้วเขามาเล่าให้ฟังผมก็
อืม
อ๋อ
เลยไปบอกอาจารย์ที่นู่นว่าเนี่ยผมขอเข้าไปเรียนได้ไหมถึงผมเป็นผู้ชายแต่ผมขอเข้าไปเรียนขอเข้าไปเรียนด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเออผมก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่เข้าไปเรียนใช่ไหมแล้วตกดึกคืนหนึ่ง
อืม
ผมก็ไปที่ตู้โชว์ตู้นั้นด้วยความสงสัยว่าแบบอยากลองไงเข้าใจไหมว่าแบบอยากลองเรื่องอะไรพวกเนี้ยว่าแบบเออมันจริงหรือโกหกหรือเปล่า
ผลปรากฏว่า
ผมก็แอบงัดตู้นั้นแล้วหยิบรองเท้าคู่นั้นออกมา
แล้วก็ใส่เองเลย
แล้วผมก็แล้วผมก็ลองสวมดูว่ามันจะแบบมันจะ
แล้วก็ใส่อยู่
แล้วทำไมไม่ตายอ่ะ
เต้นไม่หยุดจนจบชีวิตหรือเปล่าฟังก่อนสิใช่พอผมพอผมหยิบเอามาใส่เท่านั้นแหละไอ้รองเท้าสีแดงคู่นั้นน่ะ
คือเต้นเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ใส่ไม่ได้แม่งไซส์ผู้หญิง
อ้าว
ไม่น่าเลย
ไปละ
อ๋อ
ฮะเดี๋ยว
แยกแยกย้ายดีกว่า
แยกย้ายดีกว่านะเฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ
อืม
อ๋อลุกกันหมด <laughs> ไอ้นี่แถมถีบ
<laughs>
โดนโดนไปเต็มเต็ม
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีอีกไหมอ่ะ
Going down, I say, do what you want. Let go of your head like you.